สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดพกนะครับ แล้วก็มีดเดินป่าสายแคมปิ้งนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เหล็กแหนบเป็นมาตรฐานของ นักทำมีดนักเล่นมีดเขาทำแล้วก็เล่นกันนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ แล้วด้ามนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ สวยๆนี่นะครับ เป็นด้ามไม้พยุงนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ เป็นส่วนของรากนะครับ ราก ก็คือรากไม้เนี่ยมันจะคดงอนะครับ หงิกงอสารพัดเลยนะครับ เขาก็จะมานะครับ เอามาจะมาเลื่อยนะครับ ตัดเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ มันก็จะได้เป็นเฉพาะแค่ด้ามแค่นั้นเองครับเนี่ยครับ แผ่นเล็กๆนะครับ ได้นะครับ ได้แค่นี้เองนะครับทำเป็นด้ามทำเป็นฝักนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารากไม้รากใหญ่ๆนี่ไม่น่ามีแล้วครับ เหลือแต่รากเล็กๆแล้วนะครับ <coughs> มีดโบวี่ เล็กนะครับ มีดโบวี่เล็กนะครับ ทั้งขัดขาวแล้วก็ ทิ้งผิวไฟนะครับ ราคา800 บาทนะครับผม800 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนโบวี่ใหญ่แล้วก็มีดเหน็บนะครับ สีเล่มใหญ่เนี่ยครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เอามาดูเล่มที่1นะครับ เล่มที่1มาในแนวแบบขัดขาวนะครับ ใบยาว7นิ้วครับ ใบยาว7นิ้ว ใบกว้าง2นิ้วครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลครับ โดยประมาณครับ ทุกเล่มเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดเล็กมีดใหญ่ ถ้าเป็นสไตล์มีดด้ามประกบเนี่ยจะเป็นงานตีไล่ปลายทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นทื่อๆอย่างนี้ก็คือเขาเรียกว่า1เป็นงานเย็นนะครับ2ช่างไม่มีฝีมือในการไล่เหล็กนะครับ แล้วก็พูดกันตามตรงนะครับ ช่างคนไหนรับไม่ได้ก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับ ว่าตัวเองฝีมือไม่เพียงพอเนาะ นะครับ มีดโบวี่เล็กทั้งหมดนะครับความยาวและความกว้างเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเฉพาะตัวด้ามแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ออกในแนวโทนสีดำๆเข้มๆนะครับ เล่มที่1นะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดนะครับ5จุดนะครับ เป็นหมุดทองเหลืองอยู่1 2 3 จุด หมุดโมเสส1แล้วก็รูร้อยเชือก1นะครับ ราคา800 บาทนะครับ เล่มที่2ครับ ลายไม้ครับ สวยนะครับ ความยาวความกว้างเท่ากันนะครับ ยาว7กว้าง2นะครับสันก็เท่ากันนะครับ 5.5 นะครับ ให้ดูเฉพาะตัวด้ามนะครับ เล่มที่3ครับ สวยนะครับ เล่มที่4ครับ โทนดำๆเข้มๆนะครับ เล่มที่5ครับ สีโทนเข้มโทนดำนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ เล่มที่6ครับ ตัวนี้ไม่ได้ดำสนิทนะครับมีลายแดงๆแสดๆสลับมานะครับ นี่ครับ เล่มที่7ครับ7นี่ก็ลายสวยนะครับ ความยาว7นิ้วนี่ก็เพียงพอแล้วก็พอเพียงนะครับ เหลือเฟือแล้วนะครับกับการใช้งานนะครับ เล่มที่8ครับตัวนี้เป็นมีดยาวขึ้นมานะครับ ต้นคลิปผมบอกว่าเล่มละพันเอาเป็นว่า โบวี่ตัวนี้นะครับกับเล่มนั้นนะครับ2เล่มเนี่ยเอาเล่มละ900พอนะครับเอาเล่มละ900พออ่ะ จัดไปครับความยาว 9.6 ครับ ความกว้าง 2.2 ครับ สันอยู่ที่5มิลครับผม งานตีไล่ปลายด้ามครับ สวยงามนะครับ ไม้พยุงนี่เป็นไม้ที่ มีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ ยิ่งขัดยิ่งเกลี้ยงนะครับเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดนะครับเป็นมวลที่มีความละเอียดสูงนะครับ ขัดนิดขัดหน่อยใช้กระดาษทรายเบอร์ไม่ค่อยสูงขัดก็เริ่มเนียนเริ่มเงาแล้วนะครับ900 บาทครับลดราคาจาก 1,000 นะครับ ต่อไปครับ เล่มที่9นะครับ โบวี่เหมือนกันครับ ใบยาว 9.6 ครับ ใบกว้าง 2.2 ครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลครับ ด้ามครับ สีแดงส้มสวยนะครับ900 บาทครับ ต่อไปเล่มที่10ครับเล่มที่10นะครับ ใบยาว10นิ้วครับ ใบกว้าง 2.3 ครับ สันอยู่ที่6มิลครับ สวยงามมากนะครับ ดูด้ามครับ เล่มที่11ครับเล่มสุดท้ายครับตัวนี้จะออกกลิ่นอายของมีดเหน็บนิดๆนะครับ ใบยาว 10.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.4 ครับ สันอยู่ที่ 5.5 มิลครับ ด้ามครับ สีแดงเข้มสวยครับสลับดำนะครับ สวยงามมากนะครับ เอาละครับครบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทวนราคากันอีกรอบครับมีดโบวี่นะครับ มีดโบวี่นะครับราคาเล่มละ800 บาทนะครับ800 บาท ส่วนโบวี่ใหญ่นะครับ โบวี่ใหญ่ยาว 9.6 นิ้วนะครับ ราคา900 บาทนะครับเล่มละ900 บาทนะครับส่วน2เล่มสุดท้ายนะครับราคาเล่มละ 1,000 นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ